สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน รายการ Facebook Live วันนี้ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเช่นเคยนะครับในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยก็จะประมาณบ่ายโมง ถึงบ่าย 2 โมงนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมา กราบเรียนต่อเนื่องฮะเรื่องโควิด เพราะว่าโควิดคงจะต้องคุยกันอีกยาว กว่าจะผ่านพ้นวิกฤตระยะนี้ไป ผมเองก็เป็นห่วงประเทศไทย เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ย บรรยากาศของการ ฆ่าตัวตายอาจจะลดลงนะครับ แต่ยังต้อง กังวลฮะ ว่าประเทศไทยเนี่ย จะรอดพ้นโควิดไปได้อย่างแข็งแรงหรือเปล่าเพราะดูทีท่าแล้วนี่นะครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันไม่มีความสามารถในการทำอะไรสักอย่างเลยแจกเงินยังจนเป็นปัญหาเลยนะครับ ชักเข้าชักออกไม่อยู่กับร่องกับรอยตอนแรกก็บอกว่า จะจ่ายให้3 ล้านคน นะครับจะจ่ายให้ แรกสุดนี่ดูเหมือนจะ6 เดือนนะฮะต่อมาก็เป็น3 เดือนต่อมานายกพูดบอกว่า1 เดือนต่อมาบอกว่าไม่มีเงินจ่ายต่อมาขยับมาเป็น3 เดือนต่อมาขยับมาเป็น6 ล้านคนเป็น9 ล้านคน คือมันเลอะเทอะไปหมดเนี่ยแปลว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยไม่มีความสามารถในการวางแผนเนี่ยไม่มีแผนอยู่ในสมองเลย นะครับใครพูดอะไรมาลมเพลมพัดนี่ก็เข้าหูปุ๊บนี่ก็ตะครุบเอาไว้เลยพอถูกเสียงโจมตีจากประชาชนจำนวนมากเนี่ย ก็เปลี่ยน เสร็จแล้วมันนำมาสู่การขออนุญาตครับฆ่าตัวตายของพี่น้องประชาชนจำนวนมากเลยเพราะเขา ลำบาก ปัจจุบันนี้นะฮะเสียงเรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินนี่นะครับดังกระหึ่มทั่วประเทศเลย ยังไม่ยอมยกเลิกฮะ โดยพยายามที่จะบอกว่าเนี่ยไอ้ฝ่ายรัฐบาลนี่แหละไอ้พวกสวบางคนนี่แหละ ออกมาโจมตีกลับบอกว่าถ้าหากว่ายกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ยคนจะป่วยเป็นจำนวนมหาศาลพวกคุณจะรับผิดชอบหรือเปล่า ผมว่าไอ้คนพูดเนี่ย <laughs> มันคงไม่มีสติปัญญาข้อที่หนึ่งนะ งี่เง่าอ่ะ ไม่รู้จะพูดอย่างไรมันโง่ นะครับข้อที่สองก็คือไม่ได้สัมผัสความเป็นจริงของพี่น้องประชาชนไทยข้อที่สามก็คือดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามดูแคลนพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศ ไม่ทราบว่าคนที่พูดในพวกสวทั้งหลายนี่สวลากตั้งเนี่ยบางคนก็เป็นสวลากตั้งนี่ยาวนานนะ10 กว่าปีเนี่ย นะ เปิดตาดูหรือเปล่า <laughs> ผมไม่อยากจะใช้ภาษาที่รุนแรงกว่านี้นะคุณเดินออกไปดูตลาดข้างนอกสิครับในวันนี้นะผมยืนยันนะว่าคนไทยเนี่ยกว่า 90% นะผมว่ากว่า 90% ผมไม่อยากจะใช้คำว่า 99.99 เขาสวมแมสฮะ แล้วเขาล้างมือฮะแล้วเขาก็มีระยะห่างฮะ เป็นปกติวิสัยไปแล้วฮะกลายเป็นอุปนิสัยหรือความเคยชินไปแล้วลำพังเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวนะก็คือใส่แมสล้างมืออยู่ห่างนะตรงนี้มันก็สร้างหลักประกันได้ผมว่าเกือบจะ 100% นะ 99% เนี่ย ได้เลยนะครับว่าจะถ้าคนเป็นนะไม่แพร่เชื้อแล้วคนอื่นนี่ก็จะไม่รับเชื้อเข้ามา แค่นี้มันก็สร้างความมั่นใจได้แล้วเอาละ มีคุณหมอบางคนเนี่ยอาจารย์แพทย์บางท่านเนี่ย ของ มหาลัยแพทย์บางแห่งเนี่ยออกมานะครับซึ่งท่านอาจจะต้องการที่จะให้สติก็ได้หรือกระตุก ให้สังคมเนี่ย มีความรู้สึกระมัดระวังคืออย่าประมาทเนี่ยอย่านิ่งนอนใจอย่า เพิกเฉยอย่านิ่งดูดายอะไรประมาณนั้นท่านก็เลยบอกว่า ระลอก2มาแน่นอน แล้วระลอก2นี่ จำนวนคนติดเชื้อหรือจำนวนคนบาดคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจำนวนคนตายเนี่ยจะยกเท่าเป็นทวีคูณฟังดูแล้วไม่น่าตกใจนะคุณหมอคนเดียวกันเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า 300,000 คน จำนวนคนติดเชื้อเป็นอย่างต่ำ แล้วก็จะต้องมีคนป่วยเนี่ยเป็นระดับหมื่นเนี่ย ถ้า 5% ก็ไปคำนวณดูแล้วกันนะครับก็เป็นระดับเฉียดหมื่นเนี่ย แต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับและจริงๆนะผมต้องขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านตลอดเวลา นะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยภาวะการของโควิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ปิดประเทศ พร้อมๆกับวันที่อู่ฮั่นเขาประกาศปิดเนี่ยแล้วเขาประกาศปิดมณฑลหูเป่ยและประกาศปิดประเทศจีนทั้งประเทศเลย แล้วเขาประกาศปิดอย่างเคร่งครัดนะฮะห้ามออกจากบ้านเลยนะครับอนุญาตให้คนในครอบครัวออกจากบ้านได้สัปดาห์ละ1 ครั้งนะฮะแล้วก็ขังเรียกว่าขังอยู่ในบ้านเลยก็ได้เขามีแอบนะฮะและอนุญาตให้ไปซื้อของใกล้บ้านคือซื้อของบรรเทาชีวิต นะฮะคือดำรงชีวิตเนี่ยให้ได้เท่านั้นเองทำไมคุณไม่ปิดประเทศตั้งแต่วันนั้นฮะคุณเปิดอ้าซ่าเลยแล้วคุณพยายามอธิบายบอกว่าประเทศจีนนี่เขามีมาตรการที่เคร่งครัดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ถึงจะมีคนมาจากจีนนี่ก็ไม่พาเชื้อเข้ามามันไม่ใช่อะ จากการที่คุณไม่ปิดประเทศวันนั้นนี่แหละก็เลยเป็นเหตุให้มี โควิดนี่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยก็เลยวุ่นวายกันไปหมดเนี่ย แล้วข้อต่อมาก็คือว่า super spreader มันเกิดขึ้นจากสนามมวยลุมพินีนะมันเกิดขึ้นจากทหารนะ มันเกิดขึ้นจากผู้บัญชาการทหารบกซึ่งท่านเป็นประธานอำนวยการของสนามมวยลุมพินีไม่ทราบว่าท่านดูแลยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลนหรือว่าท่านไว้วางใจผู้ใต้บัญชามากเกินไปหรือไงก็ไม่รู้นะ แล้วคุณต้องรับผิดชอบนะฮะผู้บัญชาการทหารบกต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้ ประธานอำนวยการสนามมวยลุมพินีไม่ใช่ไปโยนความผิดให้กับ ผู้จัดการหรือผู้อำนวยการสนามมวยเท่านั้นเองและนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าประเทศไทยมันตกอยู่ในภาวะนี้จนคนไทยนี่ต้องกู้เงิน 1.9 ล้านล้านนี่ประเทศไทยทั้งประเทศนี่กู้ 1.9 ล้านล้านเกิดขึ้นเนื่องจากการบริหารผิดพลาดของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่โคโรนาเริ่มต้น ที่ประเทศจีน นะครับจริงๆมันมีข่าวมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วนะครับและตลอด เดือนมกราเนี่ยข่าวมันก็อื้ออึงไปทั่วโลกแล้วไต้หวันกับเวียดนามเขาชิงปิดประเทศก่อนเลย นะครับก่อนที่จะมันถึงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย นะครับแล้วก็ ในจีนเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายประเทศของเขานะฮะแต่ว่าข่าวที่มันปรากฏต่อชาวโลกก็คือว่าในจีนเองเนี่ยมีหมอเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่ามีการติดเชื้อ จากไวรัสเนี่ย ที่มีอาการหนักหนาสาหัสแล้วก็แปลกไปจากเดิมเนี่ยนะฮะในวันนั้นเนี่ย อาจจะเนื่องจากไม่มีการค้นคว้าไม่เข้าใจไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ ประเทศจีนเนี่ยเขายัง ให้น้ำหนักน้อยเกินไปจนที่สุดนี่กลายเป็นไวรัสพันธุ์ใหม่โควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยและระบาดอย่างรุนแรงเนี่ยแล้วจนแต่ว่าจีนเขาก็หลังจากที่เขามั่นใจแล้วนะครับว่าใช่เนี่ยเขาประกาศปิดเลย คราวนี้ไทยเนี่ยกลัวที่จะตัดสัมพันธไมตรีที่จะมีต่อจีนเนี่ยมันจะเสียหายนะครับแล้วกลัวนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยจะไม่เข้ามาแล้วคุณดูสิครับการที่คุณละหลวมหรือว่าเพิกเฉยหรือว่าตัดสินใจผิดในวันนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการระบาดในประเทศไทยจนเป็นที่มาของไอ้ 1.9 ล้านล้านเนี่ยถ้าคุณปิดประเทศตั้งแต่วันนั้นนี่นะผมเชื่อว่าไม่ต้องมีล็อกดาวน์ฮะ แล้วถ้าไม่มีล็อกดาวน์เนี่ยชีวิตเศรษฐกิจมันก็ยังคึกคักเหมือนเดิมฮะเพราะฉะนั้นไอ้จักรกลทางเศรษฐกิจอย่างน้อยหนึ่งตัวนะก็คือการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันก็ยังขับเคลื่อนได้เต็มที่ของมันเนี่ยนะส่วนอีกตัวหนึ่งคือการลงทุนภายในประเทศเนี่ยมันก็ยังพอไปได้ นะครับก็คือเป็นการลงทุนของภายในของเรากันเองหรือไม่ก็จากงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีจักรกล2ตัวนี้ที่มันจะไปได้ นะครับประเทศมันจะได้ไม่เสียหายขนาดนี้ผู้คนที่ไม่ลำบากขนาดนี้พอคุณ มันมี super spreader มันกระจายไปปุ๊บเกิดตัวเลขขึ้นมาแล้วก็มีอาจารย์หมอ คณาจารย์แพทย์เข้าไปบอกนะครับรัฐบาลแล้วก็บอกตัวเลขที่น่ากลัวว่ามันจะต้องมีการติดเชื้อเป็นแสนๆคนและจะต้องมีคนป่วยหนักๆเป็นหมื่นๆคนและอาจจะมีคนตายเป็นพันๆคนอย่างนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลตกใจแล้วก็เลยสั่งปิดประเทศ <laughs> สั่งปิด ล็อกดาวน์ไม่ใช่ปิดประเทศนะฮะปิดประเทศด้วยและล็อกดาวน์ด้วย เพราะฉะนั้นมันช้าไปแล้วอ่ะ วันที่ ปิดประเทศนะฮะและขณะเดียวกันล็อกดาวน์ด้วยนะครับมันช้าไปแล้วเชื้อมันไปทั่วประเทศแล้วจาก super spreader และจากอู่ฮั่นนะฮะจากคนจีนเนี่ยเข้าไปในประเทศเนี่ยเพราะรัฐบาลต้องรับผิดชอบนะฮะรัฐบาลต้องรับผิดชอบมาถึงวันนี้เนี่ยพอเราบอกว่าให้ยกเลิกพรก.พวกคุณก็ยังดื้อรั้นดันทุรังอยู่อีก คือที่คนเท่าที่ผมติดตามในเน็ตเนี่ยนะที่เขาเสนอให้ยกเลิก พรก.เนี่ยยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ ชีวิตของราษฎรเนี่ยเดือดร้อนเหมือนกับในช่วงเดือนมีนาเมษาก็ดูสิครับต้องไป แย่งชิงกันฮะ วิ่งอย่างก็วิ่งกระโดดข้ามรั้วเลยวิ่งวิบากหรือวิ่งกระโดดข้ามรั้วไปแย่งชิงถุงอาหารเนี่ย นะครับแล้วก็แหมผมเข้าใจมันทำลายศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนลงไป นะแล้วไม่กี่วันมานี้เองเมื่อ 2-3 วันมานี้เองเนี่ยแล้วมีคนเข้าไปจองคิวตั้งแต่ตี 3ก็คือละเมิดเคอร์ฟิวเนี่ยเพื่อรอรับแจกอาหารที่พัทยาครับ ที่พัทยาไม่น่าเชื่อเลยนะครับเมืองเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองมากในช่วงที่ไม่เกิดเรื่องโควิดในช่วงปกติเนี่ยแต่ในวันนี้เนี่ยเกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เลิกพรกไปเลยครับเลิกฉุกเฉินไปเลยครับทีนี้คุณกลัวว่าจะไม่มีการจะเกิดการระบาดระลอก2ผมขออนุญาตนะครับเราคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์สิครับข้อที่1ก็คือยังปิดประเทศอยู่ ตราบเท่าที่ยังไม่มีวัคซีนอยู่นะครับ ที่ป้องกันโรคโควิดได้อย่างปลอดภัยและอย่างมีประสิทธิภาพนี่นะครับแล้วก็ปิดประเทศไม่ให้ต่างชาติเข้ามาเพราะมันจะเป็นลู่ทางเข้ามานี่ผมยังไม่เห็นด้วยนะฮะผมไม่เห็นด้วย แล้วผมขออนุญาตที่จะต่อต้านอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลย ก็คือคุณบอกว่าประเทศจีนเกาหลีใต้ฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยถูกถอดออกจากประเทศที่ อยู่ในข่ายของการมี สถานะ โรคติดต่ออย่างรุนแรงคุณถอดออกมา4ประเทศนี่ จุดมุ่งหมายซ่อนเร้นนี่นะครับก็คือคุณต้องการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศนั้นเข้ามา จีนเองเนี่ยนะฮะถึงแม้เขาจะคลายล็อกหมดแล้วแล้วประเทศเนี่ยกลับมาเกือบจะ 100% แล้วนะถือว่า90 หรือกว่า 90% แล้วชีวิตทางเศรษฐกิจของเขานะฮะ เขายัง กังวลที่อู่ฮั่นเลยเขาสั่งตรวจที่อู่ฮั่นนี่11 ล้านคนในเวลา10 วันและ 4-5 วันที่แล้วเนี่ยเขาตรวจครบแล้ว9 ล้าน แล้วพบคนติดเชื้อนะฮะ180 คนแล้วพบคนที่เป็นโรคเนี่ยแค่1 คน นะครับเราก็ต้องติดตามต่อนะฮะจีนนี่เขาทุ่มเลยเวลาเขาทำอะไรนี่เขาทุ่มเลยเสร็จแล้วก็เขากลับคืนมาอยู่ในสภาวะปกติได้เร็วแต่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรายังไว้วางใจไม่ได้ครับ ยังไว้วางใจไม่ได้ขณะนักท่องเที่ยวจีนนี่นะครับถึงแม้จีนนี่เขาจะมีมาตรการอย่างเคร่งครัดอย่างนี้นะอย่างทุ่มเทอย่างนี้นะจะให้ผมนิ่งนอนใจไม่ได้เพราะว่าสมมุติถ้ามีคนติดเชื้อสักหนึ่งคนนะหนึ่งคนก็พอนะหลุดเข้ามาแล้วแพร่เชื้อได้นี่นะสมมุตินะโอ้โหมันไปกันใหญ่เลยเพราะว่า R0 เนี่ยคืออัตราการติดต่อ1ต่อ2หรือต่อ3เนี่ย มันเหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์นี่จริงๆนิวตรอนลูกเดียวนะยิงเข้าไปนี่กระแทกแล้วมันเกิดนิวตรอนต่อมาอีก8ลูก1ต่อ8ไอ้นี่1ต่อ2หรือ1ต่อ3นี่ผมว่าแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวกระจายทั่วทั้งประเทศแล้วแป๊บเดียวตัวเลขมันจะขึ้นมาเป็นหลายพันหลายหลายหมื่นเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งฮะถ้ายังไม่มีวัคซีน คราวนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเร็วที่สุดนี่นะสมมตินะ นี่ข้อแรกไปแล้วนะคือผมไม่เห็นด้วยกับการเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวนี่ต่างชาติเข้ามา จนกว่าจะมีวัคซีน ที่ปลอดภัยและที่ได้ผลนะฮะแต่ถ้าคุณต้องการเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผม ขออนุญาตที่จะ นำเสนอเพื่อปรึกษาหารือกับท่านผู้ชมทางบ้านของผมเนี่ยผมยังไม่ได้ฟันธงว่าควรจะทำนะฮะแต่ผมคิดว่าข้อแรกเนี่ย รัฐบาลต้องทุ่มเงินเนี่ยไอ้ 1.9 ล้านล้านคุณเนี่ยทุ่มเงินก้อนหนึ่งอาจจะเป็นแสนล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ 4.5 หมื่นล้านเนี่ยนะฮะให้กระทรวงสาธารณสุขนี่ไม่พอฮะไม่พอ ผมไม่เห็นคุณเนี่ยเอาใจใส่ กับมาตรการ ทางด้านวิทยาศาสตร์ในการรับมือกับโควิดเลยที่ผมพูดถึงว่ามาตรการทางวิทยาศาสตร์ในการรับมือกับโควิดเนี่ยมันประกอบด้วยการตรวจเชื้อฮะ และประกอบด้วยการผลิตยา ในวันนี้มีคนเขาบอกว่ายายังไม่มีข้อยุติใช่ครับแต่พอฟังได้ว่ามียาบางตัวใช้ได้ฟาวิพิลาเวีย นะครับแล้วก็เนี่ยคือตัวหลักเลยส่วนยาตัวอื่นยังมีการถกเถียงกันมากมายผมก็คงไม่อยากพูด นะเอาตัวที่เป็นที่ยอมรับกันเป็นส่วนใหญ่ของโลกในปัจจุบันนี้นะแต่ยังไม่ 100% นะคือฟาวิพิลาเวียคุณก็เร่งผลิตเยอะๆสิครับผมไม่เห็น รัฐบาลคนไหนนี่ออกมาพูดเลยบอกว่าประเทศไทยนี่จะเร่งผลิตเนี่ยฟาวิพิลาเวียออกมา70ล้านเม็ด นะครับคือคนคนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ40เม็ดนะฮะ เอา80ล้านเม็ดก็แล้วกันคือสามารถที่รับรองคนไข้ได้2ล้านคนคนไข้ที่ ไม่หนักนะคือฟาวิพิลาเวียเท่าที่ผมทราบจากเพื่อนๆที่เป็นแพทย์เนี่ยนะฮะและเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกว่าทันทีที่เจอ มีเชื้อโควิดและทันทีที่เริ่มมีอาการทางปอดและทันทีที่เอ็กซเรย์ปุ๊บเห็นอะไรแปลกๆแล้ว จริงๆนี่ถ้าหากว่าเป็น โควิดเข้ามาปุ๊บนี่ต้องทำ CT เลยนะไม่ใช่เฉพาะ เอ็กซเรย์ปอดเฉยๆแต่บางคนเนี่ย แพทย์บางคนนี่เขาเก่ง เอ็กซเรย์ด้วยปอดเฉยๆนะฮะคือคุณภาพของเอ็กซเรย์เนี่ย ขนาดไหนก็ตามเนี่ยแพทย์ที่เก่งๆเขามองออกว่าปอดนี้ผิดปกติแล้วทันทีที่พบการผิดปกติในปอดแม้เล็กน้อยนี่คุณเริ่มต้นใช้ ฟาวิพิลาเวียทันทีปุ๊บเนี่ย มันจะตัดไม่ให้คนไข้ ทรุดหนักลงฮะ มันจะทำให้คนไข้เนี่ยอยู่ในภาวะที่กลางๆไม่ทรุดหนักเบาๆกลางๆจากกลางๆนี่ก็กลายเป็นเบาและกลายเป็นหายไม่ทรุดหนักลงเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นรัฐบาลมาบอกว่าจะเร่งผลิตฟาวิพิลาเวียแล้วผมไม่เห็นรัฐบาลบอกว่าจะเร่งผลิตชุดตรวจด้วยน้ำลายที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย RT LAMP เนี่ยเพราะฉะนั้นที่ผมเรียกร้องรัฐบาลนะฮะไอ้ 1.9 ล้านล้านเนี่ยผมไม่มีโอกาสไปพูดในสภาหรอกครับแต่ผมอยากจะพูดผ่าน Facebook Live ผมนี่ไปยังท่านผู้ชมนี่ผมอยากจะเรียกร้องให้คุณกันเงินมาก้อนหนึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะประมาณแสนล้านก็ได้ เร่งผลิตนะฮะ เร่งผลิตชุดตรวจ เสลดหรือน้ำลายเนี่ย RT LAMP เนี่ย เร่งขึ้นมาเลย100 ล้านชุด นะคำว่า100 ล้านเนี่ยเพราะว่าผมต้องการที่ให้คนไทยนี่ได้มีโอกาสตรวจทุกคนเนี่ยถ้าหากว่าตรวจทุกคนแล้วเนี่ยเราก็พบทันทีว่าใครเนี่ย มีเชื้อแล้วเราจะได้ สังเกตการคนนั้นได้บางคนเขาบอกเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่าไม่ครับชีวิตคนฮะ ชีวิตคนเนี่ยและหากสมมุติถ้าคุณผลิตเป็น mass scale นี่นะต้นทุนต่อ1เคสเนี่ยมันจะลดลงอ่ะผมเดานะผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการในการผลิตด้วยผมเดาว่ามันจะ ลงไปที่ประมาณ100หรือ200 บาทเพราะฉะนั้น คุณจะให้ไม่ได้เหรอ ให้คนไทยเนี่ยคนละ100หรือ200 บาทไม่ได้เหรอเอาสมมุติ60 ล้านคนนะเอาสมมุติ200 บาทนะ พันก็ 12,000 ล้านบาทเนี่ย 12,000 ล้านบาทและขณะเดียวกันก็ผลิตฟาวิพิลาเวียผมก็ไม่รู้นะต้นทุนเท่าไหร่นะ ต้นทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้เอาสมมติแพงสุดนะถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยจากยาที่แพงๆสมมติ40 บาท สมมติ40 บาทต่อเม็ดเนี่ยถ้าคุณผลิตเป็น mass production และขอสิทธิ์เข้า มาเลยเนี่ยแล้วผลิตเองเนี่ยผมว่าต้นทุนจะต่ำลงไปอีกนะอย่างที่ผมบอกคือเอา8เดี๋ยวนะฮะ80 ล้านเม็ดอ่ะ80 ล้านเม็ดเผื่อคนไข้แค่ล้านคนก็พอ นะ80 ล้านเม็ดเนี่ยสมมติเม็ดหนึ่ง20 บาทมันก็เท่าไหร่ฮะ 1,600 ล้านบาทรวมแล้วมันแค่ระดับหมื่นล้านจิ๊บจ้อยมากเลย นะครับและถ้าหากว่าคุณทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยคุณ ทำชุดตรวจด้วยน้ำลายตรวจคนไทยให้ครบ นะฮะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยคุณฝันเฟื่องไปหรือเปล่าผมว่าชีวิตคนสำคัญที่สุดสำหรับผมนะ และการใช้งบประมาณคุณ 1.9 ล้านล้านผมฟังจากการอภิปรายมา3วันแล้วนะครับก็คือ พุธพฤหัสศุกร์นะ3วันแล้วนะผมยังไม่เจอรัฐมนตรีท่านใดมาบอกเลยนะครับว่าไอ้ 1.9 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ จะกันมาส่วนหนึ่งเนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยมาผลิตยาฟาวิพิลาเวียให้พอเพียงในการใช้เพื่อจะได้ไม่ประมาทฮะไม่ประมาทไม่ประมาทข้อที่2ก็คือผลิตชุดตรวจด้วยน้ำลายซึ่งมันราคาถูกทำได้ง่ายไม่อันตราย นะครับแล้วก็ได้ผลเร็วประมาณ1ชั่วโมงและสมมุติถ้าคุณอยากจะเปิดประเทศจริงๆนะผมยังไม่เห็นด้วยการเปิดประเทศนะเอาสมมุตินะเพราะวันนี้ตอนเช้าเนี่ยผมมานั่งอ่านในเน็ตเนี่ยก็พบข่าวซึ่งผมฟังดูแล้วอาจจะดีอาจจะไม่ดีมีทั้งดีและไม่ดี นะไอคนที่มองเห็นประเทศแย่แล้วนะครับ GDP มันตกต่ำไปที่ -18 แล้วก็อาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีก็ได้มองด้านบวกนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมครับ ประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะฮะจักรกลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันมี4ล้อล้อหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวล้อหนึ่งการส่งออกล้อหนึ่งคือการลงทุนภายในประเทศนะครับล้อหนึ่งก็คือการบริโภคภายในประเทศขณะนี้ผมหวัง2ล้อหลังนะฮะก็คือการบริโภคภายในประเทศและก็การ ลงทุน ภายในประเทศก็คืองบประมาณของรัฐบาลเนี่ยจริงๆงบแต่ละปีนี่มัน3ขณะนี้มันมาถึง3ล้านล้านแล้วนะครับมาถึง3ล้านล้านถ้าหากว่าตกเข้ากระเป๋าคนจนได้จริงๆนะ3ล้านล้านนี่โดยไม่รั่วไหลนะไปหาบรรดาพวกคอร์รัปชันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือ อะไรหน่วยงาน ราชการหรือนักการเมืองหรือข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ถ้าตกเข้าไปในกระเป๋าของราษฎรเนี่ย3ล้านล้านหมุน6รอบ6 38มันต้องใกล้ๆกับ GDP เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะหวังจักรกลอีก2ตัวนะฮะไอ้ส่งออกนี่เห็นจะลำบากถ้าคุณอยากจะหวังจักรกลจากการท่องเที่ยวนี่นะครับมันมีข่าวดีฮะ ก็คือจีนเนี่ยเขาไปสำรวจแล้วในประเทศจีนเขาสำรวจเพราะเขาบอกว่า post covid เนี่ยคนจีนเขาต้องการทำอะไรบ้างปรากฏว่ามีจำนวนมากต้องการมาท่องเที่ยวนะฮะ แล้วเขาตั้งใจที่จะท่องเที่ยวแบบครอบครัวเขาอะแค่ชดเชยกับสิ่งที่เสียไปในช่วงตรุษจีนแล้วก็ในช่วงอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินมากๆแล้วก็ไปโรงแรมหรูๆแล้วไปด้วยตัวเองนะแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง แล้วเขาบอกว่าประเทศในอันดับแรกนี่ก็คือไทยฮะ แล้วก็ ญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์ แล้วเขาคาดเลยนะครับว่าถ้าเปิดนี่นะถ้าเมืองไทยเปิดนี่นะจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาอย่างน้อยนะเดือนละล้านคน อย่างน้อยนะเดือนละล้านคนนะแล้วก็ กิจการของโรงแรมหรูกิจการของการบินอะไรต่างๆมันจะฟื้นมามีชีวิตชีวาสมมุติว่าถ้าคุณหวังเงินก้อนนี้จริงๆนะผมยังยืนยันให้คุณผลิตไอ้ชุดตรวจด้วยน้ำลายด้วยเสลดเนี่ยโดยเร็วที่สุดถ้าหากว่าคุณหวังรับมือท่องเที่ยวด้วยนะครับไอ้100ล้านชุดเนี่ยผมว่าน้อยไปละ100ล้านชุดเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเก็บไว้ในสต็อกเก็บไว้ในโกดังใช้กับคนไทยตรวจให้หมดแล้วก็พยายามที่จะ pick up คือค้นพบ นะคนที่มีเชื้อ นะครับเสร็จแล้วก็ดำเนินการตามมาตรฐานทางการแพทย์ก็คือกักตัว14วันแล้วก็คอยสังเกตอาการถ้าหากว่าเขาหายดีแล้วก็ไม่เป็นไรก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้เท่ากับเป็นหลักประกันและถ้าเขามีเชื้อเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายเขาจะสร้างภูมิต้านทานไอ้นี่ก็จะเป็นที่มาของ herd immunity ก็คือภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งถ้าว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่ครบเกินกว่า 60% ของคนไทยทั้งประเทศนี่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้เดินไปตามช่องทางนี้แต่ถ้ามีนะฮะมันก็โดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะช่วยคุ้มครองประเทศไทยโดยอัตโนมัติแต่ผมฝากความหวังไว้ที่วัคซีนมากกว่าเพราะฉะนั้นตรวจคนไทยให้หมดเลยครับและจำนวนเงินเนี่ยผมว่าไม่มากครับเพราะที่ผมทราบจากอย่างที่ผมเรียนในสถาบันต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนตรวจดังนั้นจึงไม่รู้แต่ผมเดาผมพอจะรู้นะครับว่าการผลิตของทุกอย่างนี้ถ้าหากว่าเป็น mass scale เนี่ยราคามันจะถูก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปิดรับการท่องเที่ยวซึ่งผมยังไม่เห็นด้วยนะเพราะผมไม่ต้องการให้โควิดกลับมาถ้าคุณจะเปิดจริงๆแล้วผมขวางคุณไม่ได้จริงๆคุณตรวจทุกคนที่มาสมมุติจากจีนนะ จากจีนหรือจากเกาหลีใต้ขนาดนี้นี่เขาไปดำเนินมาตรฐานที่เคร่งครัดเนี่ยหลายเมืองนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีผับแห่งหนึ่งอีเทวอนหรืออะไรเงี้ยผมจำชื่อไม่ได้ นะครับแพร่ออกไปเนี่ย200กว่าคนแล้วก็มี ตลาดหรือเปล่าไม่รู้นะ20 กว่าคนเขาก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่นะฮะคือดำเนินการตรวจอย่าง เข้มงวดกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นนี่คุณเนี่ยมีชุดตรวจน้ำลายเนี่ยแล้วก็เพราะว่ามันชั่วโมงเดียวนะฮะแล้วทำได้ง่ายขอให้ขากเสลดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตรวจถ้าคุณจะทำจริงนะแต่ผมยังไม่เห็นด้วยนะผมคิดว่าควรจะต้องให้มีวัคซีนก่อนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจึงบอกว่าเนี่ย เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดระลอก2ได้ครับก็คือดำเนินการ5มาตรการที่ผมเรียนเนี่ยกินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือสวมแมสไม่แตะหน้าอย่างเคร่งครัดที่สุด นะครับแล้วก็ ไม่ให้คนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยยกเว้นให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่กลับเข้ามาตอนนี้อยู่เป็นหมื่นคนนะฮะ รับบรรดาเพื่อนๆของเราเนี่ยเพื่อนคนไทยด้วยกันกลับเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็ ผมเชื่อว่าจะมีคน ที่ติดเชื้อจากประเทศตัวเองไปอาศัยอยู่เนี่ยกลับเข้ามาในเมืองไทยนี่ยังจำนวนมากอยู่พอสมควรเพราะในวันนี้เนี่ยจำนวนการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมาจากคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนี่หนึ่งก็คือว่า ปิดประเทศสองก็คือว่าเคร่งครัด5อย่าง6อย่าง นะครับ3ก็คือว่า เร่งผลิตชุดตรวจ ด้วยเสมหะ RT-LAMP นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะผมเชื่อว่าระลอก2มันไม่เกิดครับผมเชื่อของผมนะ ไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ระลอก2เกิดเนี่ยจะดีกว่าและสำหรับผมนะ ผลิตไอ้ RT-LAMP เนี่ยขึ้นมา100 ล้านชุดเลยฮะแล้วเร่งตรวจคนไทย70 ล้านคนให้ครบหมดซึ่งสามารถทำได้ผมต้องกราบขอบคุณอสม.ทั่วทั้งประเทศนะแล้วก็บรรดา คณะบุคคลบุคลากรทางการแพทย์ทั่วทั้งประเทศที่ท่านทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นผมให้คะแนนกับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วทั้งประเทศอสม.และผมให้คะแนนกับพี่น้องประชาชนไทยของผม70 ล้านคนผมไม่ให้คะแนนรัฐบาลประยุทธ์ฮะ ผมไม่ให้คะแนนรัฐบาลเลยเพราะฉะนั้นในที่มี อดีตสวและปัจจุบันเขาเป็นสสพลังประชารัฐเนี่ยดูเหมือนจะชื่อไพบูลย์นิติตะวันอะไรเนี่ยไปให้คะแนนประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นที่หนึ่งระดับโลกโถเอ้ยคุณ <laughs> เปิดตาดูหน่อย <laughs> ไม่อยากจะใช้ภาษาที่หยาบคายกว่านี้นะคุณไปดูสิครับมันเกิดขึ้นจากคณาจารย์ทางการแพทย์ไปกดดันรัฐบาลประยุทธ์เขาเลยยอมรับแต่ตอนแรกเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์ไม่ปิดประเทศตอนแรกรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไม่กำกับให้ดีๆ จนเกิด super spreader ที่สนามมวยลุมพินีและตัวนี้เป็นเหตุให้วุ่นวายทั้งประเทศจนนำไปสู่การล็อกดาวน์จนนำไปสู่การฆ่าตัวตายจำนวนคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเท่าๆกับคนที่ตายจากโควิดและตอนนี้เนี่ย อาจจะชะงักชั่วคราวทั้งนี้เนื่องจากว่ามีเงินเยียวยาแต่เงินเยียวยาไม่ถึง30ล้านนะที่นายกว่านะแล้วมีสสพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งเนี่ยเขาพูดบอกว่าจำนวนเนี่ยตั้ง40ล้านเลยนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ถ้าผมที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับง่ายเลยฮะเมื่อวานนายกมาพูดอีกแล้ว ว่ามันจะไปจ่ายให้ครบได้ไงอ่ะแล้วมันจะไปซ้ำซ้อนกันนะบางคนเป็นทั้งเกษตรกรและมีอาชีพอิสระอย่างเงี้ยคุณพูดอย่างนี้เนี่ยคุณไม่เอาใจใส่ราษฎรเลย เหมือนกับสมัยหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเวลาคุณหมอหงวนเนี่ยเขาเอา รักษาฟรีทุกโรคตอนแรกเนี่ยคุณหมอหงวนเขาเสนอรักษาฟรีทุกโรคทักษิณ มาเติมมาเป็น30 บาทก็เหมือนกันละเอาเป็น30 บาทก็แล้วกันก็ไปเสนอ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนนะฮะท่านบอกว่า คุณหมอครับทำไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียวินัยการเงินการคลังท่านผู้ชมครับผมฟังแล้วผมเสียใจนะฮะผมคิดว่าชีวิตคนนี่สำคัญที่สุดนะฮะ ชีวิตคนสำคัญที่สุดนี่ก็เหมือนกันนะ ชีวิตคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลิต ชุดตรวจด้วยน้ำลาย แล้วก็ตรวจให้คนไทยทั้งประเทศถ้าคุณกลัวระลอก2จริงๆนะ ตรวจให้หมดเลยแล้วก็ชุดตรวจด้วยน้ำลายเนี่ยไอ้ RT LAMP เนี่ย เชื่อมั่นได้ถึง80กว่า 90% ทีเดียว นะครับแล้วก็ ผมไม่เห็นด้วยกับการเปิดต่างชาติเข้ามานะแต่ถ้าคุณจะเปิดต่างชาติเข้ามานี่ต้องตรวจทุกคนด้วยชุดตรวจ RT LAMP นะฮะท่านผู้ชมครับเวลาในวันนี้ผม หมดเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอประทานอภัยที่ใช้เวลามากสักนิดนึง ก็ขออนุญาต กราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ